ศูนย์วิจัยกสิกรไทยฟันธงฮะเศรษฐกิจไทยไม่ไปตามเป้าหั่น จี ดี พี ลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นทำใจนะฮะว่าต่ำสุดเศรษฐกิจไทยมีกระแทกแถว สองเปอร์เซ็นต์ แต่สูงสุดไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากที่สภาพัฒน์ได้เปิดตัวเลขการขยายตัวเศรษฐกิจไตรมาสที่หนึ่งปีนี้ปรากฏว่าโต หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและถ้าเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านั้นก็บอกว่าเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าสิ่งที่เปิดตัวเลขตรงนี้ออกมาเนี่ยแม้แต่เจ้าเข้าเจ้าของที่เป็นคนประกาศตัวเลขเศรษฐกิจก็ยังปรับลดตัวเลขเศรษฐกิจลงในขณะเดียวกันศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็บอกตรงนี้เหมือนกันครับว่าเขาก็ไม่มั่นใจนะครับว่าในที่สุดเศรษฐกิจปีมังกรทอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจะไปได้ถึงเป้าหมายที่วางกันเอาไว้ไหมแต่ว่าสิ่งที่เขามองต่อไปก็คือว่าเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยนะครับเขาบอกว่าพ้นจุดต่ำสุดมาแล้วเนี่ยก็เป็นที่มาของคำถามเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับผมจะถามท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อว่าเศรษฐกิจไทย ปีนี้ถึงจุดต่ำสุดแล้วเชื่อหรือไม่เชื่อส่งเลยนะครับที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยบอกอย่างนี้ครับว่าคือจริงๆต้องดูก่อนนะครับว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่หนึ่งที่มันไปได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหนึ่งมันสูงกว่าที่คาดคือสูงกว่าที่ทุกคนคาดนักเศรษฐศาสตร์นักกลยุทธ์นักลงทุนคาดนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันช้าอยู่และมันถอยอยู่ก็คือเมื่อไปเทียบเคียงกับประเทศหกประเทศชั้นนำในกลุ่มอาเซียนปรากฏว่าเรารั้งที่โหลอันนี้พูดกันแบบตรงๆภาษาชาวบ้านเพราะว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับถามว่าทำไมเนี่ยนะครับเรื่องของการที่มองเศรษฐกิจไทยในปี หกเจ็ด เนี่ยจะไปได้เพียงแค่ประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็เลยตัดสินใจลดตัวเลขจาก สองจุดแปด เดิมที่มอง ลงมาเหลือ สองจุดหก นะฮะสิ่งที่เขามองน้ำหนักตรงนี้ก็เพราะอย่างนี้ครับว่าการชะลอตัวลงเนี่ยนะครับเพราะว่าการลงทุนและการบริโภคภาครัฐบาลเนี่ยนะครับมีแนวโน้มจะชะลอตัวต่อไปนะฮะอย่าลืมนะครับว่าหนึ่งในกลไกของการขยายตัวเศรษฐกิจเนี่ยนะครับก็คือการเบิกจ่ายงบประมาณของรัฐอันนี้ทุกคนทราบดีนะฮะโครงการมาเงินไปนะครับเพราะฉะนั้นการที่มันเบิกช้าตั้งช้าจากรัฐบาลช้าหมายถึงรัฐบาลก่อนหน้านั้นนะฮะกว่าจะได้รัฐบาลกันมาก็ตั้งช้าพอตั้งช้าก็เสร็จก็มีผลเกี่ยวกับเรื่องการอนุมัติงบประมาณล่าช้าเพราะกว่าจะได้ล่าช้ากว่าจะเข็นกันเสร็จเงินมันก็ออกมาช้าพอเงินมันออกมาช้าก็ปรากฏว่าแต่ทุกอย่างมันรอไม่ได้เพราะว่าการบริโภคมันไปก่อนหน้านี้แถมจะกัดจำเขี่ยกันอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือระยะเวลาหรือเดือนในการเบิกจ่ายงบประมาณเพียงแค่ห้าเดือนเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมครับทีนี้นอกเหนือจากการบริโภคของภาครัฐจะกำจะค่อนข้างมีจำกัดกันแล้วนี่นะครับสิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คือจะต้องมีการเร่งเบิกงบเพื่อสองอย่าง ชดเชยที่ช้ามาก่อนหน้านี้หกเดือนและก็รักษาระดับการเบิกตามงบประมาณใหม่ให้คงเส้นคงวาอันนี้แหละครับก็น่าจะเป็นตัวที่พอที่จะพยุงกันได้นะครับทีนี้ส่งออกของศูนย์วิจัยกสิกรไทยเขามองยังไงท่านผู้ชมรู้ไหมฮะเขาบอกว่าอย่างนี้ครับว่าส่งออกไทยก็ฟื้นตัวช้า นี่เจอสองเครื่องยนต์ช้าเลยนะฮะเบิกงบจ่ายรัฐก็ช้าส่งออกก็ฟื้นตัวช้านะครับเขามองอย่างนี้ครับว่าตอนนี้นะครับการผลิตทั่วโลกนี่อ่อนแรงหมดเลยนะฮะการกีดกันทางการค้าตอนนี้จะเข้มข้นและรุนแรงมากยิ่งขึ้นท่านผู้ชมสังเกตไหมตอนนี้ไอ้การกีดกันทางการค้าทั่วโลกนี่นะครับแรงจริงๆนะฮะอเมริกาตอบโต้จีนด้วยการขึ้นภาษีไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่โซลาร์เซลล์เหล็กแร่เหล็กจนกระทั่งมาถึงรถ อี วี นะครับแน่นอนครับกำลังเข้าสู่ช่วงการหาเสียงประธานาธิบดีคนใหม่พฤศจิกายนเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทั่วโลกจะสะบักสะบอมกับมาตรการที่โจไบเดนจะเข็นและประกาศกันออกมาทั้งนั้นตอนนี้ก็เจอแล้วเรื่องภาษีนะครับเป็นการกีดกันทางการค้านะครับตัวที่เห็นต่อไปชัดเจนเลยนะครับก็บ้านเราก็เจอเรื่องของ กีดกันทางการค้าโซลาร์เซลล์เพราะเราถูกเข้าไปรวมในอีก สี่ห้า ชาติในอาเซียนว่าส่งแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปที่อเมริกาด้วยราคาที่ถูกผิดปกติอ่ะเจอกันต่อไปนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับการคาดการณ์ตรงนี้เนี่ยนะฮะก็เลยมีการปรับเรื่องของการส่งออกประเทศไทยนะฮะซึ่งเดิมทีศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองว่าส่งออกปีนี้น่าจะได้สักสอง ติดลบ ลงมา ศูนย์จุดห้า ก็เลยเหลือแค่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับงั้นสิ่งที่ทำให้มีการลดเป้า จี ดี พี ของค่ายกสิกรไทยนี่นะครับเขาก็ยังมองต่อไปโดยเฉพาะผลผลิตทางการเกษตรซึ่งก็ไม่สู้ดีนักตอนนี้เนี่ยนะฮะกำลังจะเข้าหน้าฝนแล้วเดี๋ยวคอยดูนะฮะฝนหนักเนี่ยน้ำไม่แรงหรอกครับแต่กลายเป็นฝนหนักท่วม ซึ่งไม่รู้จะเป็นปรากฏการณ์ที่รุนแรงกว่าฝนทุกๆปีหรือเปล่าถ้าหนักกว่าเดิมแล้วเราก็ท่านผู้ชมนึกภาพออกนะฮะน้ำท่วมทุ่งปริ่มล้นถนนผลผลิตเสียหายอีกต่างหากเท่ากับปีนี้ผลผลิตทางภาคการเกษตรเนี่ยเจอเสียหายสองเด้งสองรอบนะฮะรอบแรกร้อนจัดซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในแผ่นดินไทยรอบสองเจอฝนหนักท่วมเข้าไปอีกนะครับดังนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยนะครับจะได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์ตรงนี้นะฮะและสิ่งสำคัญที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองต่อไปก็คือว่า เลขหลักสี่ นะก็คือค่าแรงขั้นต่ำที่จะประกาศใช้ในตุลาคมไม่รู้จะได้เจอกันหรือเปล่าสี่ร้อยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะไปดันเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับภาวะเงินเฟ้อในประเทศไทยซึ่งนั่นหมายความว่าเงินเฟ้อจากตอนนี้ที่เคยลงลงแล้วตอนนี้เริ่มกลับมาแพงโอ้นี่ได้ข่าวว่าพริกเนี่ยไปกิโลละแปดร้อยบาทอู้แพงจริงๆเนี่ยนะครับจะทำให้ฉุดกำลังซื้อซึ่งเกี่ยวข้องกับภาคการบริโภคในประเทศหรือไม่นะครับดังนั้นนี่เองก็คือเป็นสิ่งที่นะครับศูนย์วิจัยกสิกรไทยหดเป้าการขยายตัวเศรษฐกิจของไทยนะฮะจาก สองจุดแปด เหลือ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะพูดไปแล้วก็เป็นสถาบันแห่งที่สองนะครับที่ลดเป้าต่อจากสภาพัฒน์ที่เขาได้หดเป้า จี ดี พี ของประเทศไทยลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือจาก สองจุดสอง ถึง สามจุดสอง มาเหลือ สองจุดศูนย์ ถึง สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ สองสถาบันที่มั่นใจว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้ดูเหมือนว่าจะอ่อนแรงลงจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถามท่านผู้ชมต่อไปคำถามใหม่ฟังดีๆนะฮะ เศรษฐกิจไทยเนี่ยนะครับ ไม่ได้เลวร้ายหรือแย่กว่าที่ผ่านมาแล้วท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อส่ง ไม่เหมือนกันกับคำถามแรกนะฮะคำถามแรกคือเศรษฐกิจไทยถึงจุดต่ำสุดแล้วแต่คำถามที่สองนี้คือท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่ได้แย่หรือเลวร้ายกว่าช่วงที่ผ่านมาแล้วเชื่อหรือไม่เชื่อส่ง